พระนั่งเกล้าครับ จะเป็นสินค้าแบกระดินนั่นนี่แหละครับ นี่จะเป็นเสื้อผ้าครับ หลายอย่าง แอปตอกแอปเปิ้ล มีฮอตเสื้อสิงโตไปเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่ทุกคนครับ วันนี้จะพาทุกคนมาย่างชมตลาดเช้าครับ บรรยากาศยามเช้าของตลาดฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าครับ จะเป็นสินค้าแบกระดินนั่นนี่แหละครับ สินค้ามือสองครับพี่น้อง นี่จะเป็นพระครับพี่น้อง โซนนี้จะเป็นสินค้ามือสองครับ สินค้าแบกระดินครับ นี่ครับ ทางนี้จะเป็นเสื้อผ้าครับ ไปย่างไปเบิ่งทางหน้าครับพี่น้อง นี่เป็นสินค้ามือสองครับ นี่ก็ได้มีอุปกรณ์เกี่ยวกับแก๊สครับ แก๊สหุงต้ม เครื่องประดับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องประดับของห้อยคอพี่น้องเอ้ย ย่างเข้าไปเบิ่งทางในครับ ฝั่งทางพุ้นก็จะเป็นโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าครับ เป็นผักเป็นหญ้าครับ ผักหญ้าคาไทยพี่น้อง เป็นกล้วย นี่จะเป็นสินค้าเบ็ดเตล็ด มีเบิดทั้งกาฟงกาแฟ สบู่ ข้าวผ้าแมสปิดจมูกพี่น้องเอ้ย หลายสิ่งหลายอย่าง เป็นไม้ประดอกไม้ประดับครับพี่น้อง นี่ไม้มงคลครับ นี่เป็นตลาดฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า จังหวัดนนทบุรีเด้อพี่น้องครับ นี่คือภาพบรรยากาศยามเช้าครับ ไอแพด เป็นพระเป็นเหรียญครับ ฝั่งนี้จะเป็นสินค้ามือสอง เป็นพระบูชา นี่จะเป็นผลไม้ครับเนี่ย มีทั้งหมากส้มเขียวหวาน หมากหลายอย่าง แอปตอกแอปเปิ้ล มีฮอตเสื้อสิงโตไปเนี่ย ข้างหน้าครับ ขายรองเท้า โซนนี้จะเป็นโซนทางอาหารแล้วครับพี่น้อง นี่เอาภาพบรรยากาศมาฝากครับ บรรยากาศยามเช้า โซนนี้จะเป็นอาหารสด อาหารผลหมากรากไม้ อาหารสำเร็จรูป ของกิฟต์ช็อป ของตกแต่ง เครื่องประดับ เครื่องสำอาง ผักผลไม้พี่น้อง ผักสดๆ ฝั่งนี้เป็นปลาพี่น้องเอ้ย ฟงแฟบห่อละ 20 ไข่แผงละ 165 เบอร์ 1 140 ไข่เค็ม 120 กล้วย กล้วยสวนพี่น้องเอ้ย กล้วยสวนสดๆ 20 บาท 25 30 ครับ ก็จะมีผักสดครับ อันนี้อาหารอีสานบ้านเฮาครับ มีปิ้งกบ ปิ้งกบ หมากหุ่ง ส้มผัก อาหารอีสาน อันนี้ผลหมากรากไม้ นี่คือบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านนทบุรีครับ สบู่ทางนี้ กระดาษชำระ ผักสดๆ ครับ อาหารผักสด หมากสาลี หมากข้าวโพด หมากแตง แตงโม โอ้ น้ำพริก น้ำพริกสดๆ ก็มี ตำใหม่ๆ ผลไม้ โอ้ กล้วยบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หมากสีดา โลละ 25 หมากสีดา โอ้ ถุงละ 10 บาท มะเขือเทศ ข้าวสงข้าวสารก็มีบริการพี่น้องเอ้ย หลายหลากมากมาย โซนนี้คนหลายโซนนี้ หลายคนหลายพี่น้องโซนแถวนี้ ผักสดๆ ก็มีครับผม ฝั่งนี้ หลายอย่างครับ มัดละ 10 บาท ฝั่งนี้เป็นอาหารสำเร็จรูปครับ
ยัง ยัง ยัง
กล้วย ขนม ข้าวต้ม ฝั่งนี้กล้วยครับ ขนมกะหรี่ปั๊บก็มี สะลงสลัดพี่น้องเอ้ย โซนทางนี้อาหารหลายครับ อาหารสำเร็จรูป หลายอันหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ภาพบรรยากาศ นี่จะเป็นโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าพี่น้องครับ เลาะตลาดก่อนพี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็นอาหารกล่อง ผักสดๆ ผลไม้ครับ ผลไม้แบกระดินเลยครับ โอ้ หมากขามป้อมคือใหญ่แท้ หมากลองกองโลละ 50 อันที่หล่นแล้วก็สิโลละ 25 หมากสีดง หมากสีดา ไก่สดๆ บรรยากาศครับ ยามเช้าครับ ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าพี่น้อง ผลไม้ ส่วนทางนี้จะเป็นอาหารสำเร็จรูปครับ อาหารสำเร็จรูป ไก่ย่าง ฝั่งทางนี้หมูสดๆ ปลาทู ข้าวแต๋นครับ หนึ่งถุง 35 สามถุง 100 ข้าวแต๋น นี่ครับ อาหารสำเร็จรูป โอ้ ยาวเลยพี่น้อง ยาวไปเลยครับ ยาวไป ยาวไป ตลาดกว้างเหมือนกันนะครับ ผักสดๆ อาหาร การค้าการขาย นี่คือบรรยากาศอาหารการกินพี่น้อง นนทบุรีครับ ผัก ดอกไม้พี่น้องครับ ดอกไม้ ฝั่งพุ้นก็จะเป็นผัก ผักหญ้าคาไทย เสื้อผ้ามือสองพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้จะเป็นเสื้อผ้า หมากกล้วย โอ้ กล้วยหอมบักใหญ่เลยเนาะพี่น้อง เสื้อผ้าหน้าแพรตั้งพี่นะ เกือบสุดแล้วพี่น้องเอ้ย พระเครื่องพระบูชา โอ้ รองเท้า รองเท้าสตรี ทางนี้ ตลาดยาวมาพี้เลยพี่น้องเอ้ย กระปงกระเป๋า เสื้อ รองเท้า โอ้ รองเท้า 60 บาท คู่ละ 100 ครับผม ตลาดสุดแล้วพี่น้องครับ นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ